สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะ และกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วสำหรับ Resident Evil Village นะครับ ในวันนี้ผมจะมาพูดถึงอีเวนต์พิเศษที่สามารถเกิดได้ในปราสาท ดิมิเทรสนั่นเอง ซึ่งอีเวนต์พิเศษนี้จะสามารถแตกต่างกันได้ ตามลำดับการฆ่าลูกๆของ ดิมิเทรสเลยนะครับ และจากที่ผมไป research gameplay จาก channel อื่นๆเนี่ย ก็พบว่าลูกลำดับที่สองที่ตัวอีธานไปฆ่า ส่วนใหญ่จะเป็นคาซานดราทั้งนั้นเลยแหละครับ จะมีน้อยมากที่เป็นแดเนล่า และถ้าเป็นแดเนล่าเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะขึ้นดาดฟ้าซะด้วยนะครับ และนั่นก็ส่งผลให้อีเวนต์ไม่เกิดเหมือนกัน ดังนั้นในวันนี้ครับผมจะมาโชว์ Special Event หรือว่าอีเวนต์พิเศษให้ทุกคนได้ดูกันนะ ไปครับ ไปดูกัน อย่างที่ผมได้พูดไปครับ อีเวนต์นี้จะสามารถเกิดขึ้นได้หลังจากที่เรามือขาด และตัวอีธานก็ทำการต่อมือของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในตอนนี้เราจะสามารถเลือกฆ่าได้แล้วนะครับ ว่าเราจะฆ่าแดเนล่าก่อน หรือว่าฆ่าคาซานดราก่อนนั่นเอง โดยครั้งนี้ผมจะเริ่มด้วยการฆ่าแดเนล่าก่อนละกันนะครับ
Man, screw this castle.
เอาละครับ เมื่อเราทำการฆ่าแดเนล่าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มันจะเป็นการ trigger อีเวนต์นี้ขึ้นมา โดยอีเวนต์ที่ผมกำลังจะพูดถึงนี้ มันเป็นอีเวนต์ที่ตัวอีธานวินเทอร์สจะเดินไปยังห้องโถงหลักจากห้องต่างๆ เพื่อไปรับฟังการสนทนาของ Lady Dimitrescu และคาซานดรานั่นเอง โดยการที่เราจะเดินไปที่โถงทางเดินได้นั้น มันจะสามารถไปได้สองทางด้วยกันครับ ทางแรกนั่นคือทางจากห้องโถงแห่งความสุข ซึ่งเมื่อเราเดินมาจากห้องนั้นเนี่ยอีเวนต์ก็จะเป็นแบบนี้ครับ
Cassandra, come here now. Enough games. I want that man's head. Now go.
Of course, Mother.
ซึ่งในตอนที่เราฆ่าแดเนล่าก่อน แล้วมาเจอ Lady Dimitrescu เนี่ย Lady Dimitrescu ก็จะพูดถึงการตายของแดเนล่าด้วยนะครับ
Trying to work up my appetite, are you?
ดูมันจะเป็นแบบนี้เลย
Hmm.
It was cold, wasn't it, Daniel?
ส่วนอีกทางที่เราจะสามารถเจออีเวนต์นี้ได้ นั่นคือมาจากห้องกินข้าวนะครับ โดยบทสนทนาก็จะมีความแตกต่างกันด้วย เราลองไปดูกันครับ
Cassandra, a word! What is that man up to? You're my daughter! Now act like it!
Of course, Mother.
เรียกได้ว่าถ้าใครพบเจออีเวนต์นี้เป็นครั้งแรกเนี่ย น่าจะรู้สึกว่าเฮ้ย สวยแน่เลยเราอะไรแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราทำการฆ่าคาซานดราก่อน และตามด้วยการฆ่าแดเนล่าในเวลาต่อมา อีเวนต์ก็จะเปลี่ยนไปในรูปแบบนี้เลยครับ
Cassandra? Cassandra? No! How much blood and sweat do you think it took to raise those daughters? You have incurred an impossible debt!
ซึ่งในตอนที่เราทำการฆ่าคาซานดราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเราก็ดันไปเจอ Lady Dimitrescu พอดี เมื่อไหร่ที่อีธานวินเทอร์สและ Lady Dimitrescu สบตากัน Lady Dimitrescu ก็จะพูดถึงการจากไปของคาซานดราด้วยนะครับ โดยเขาจะพูดแบบนี้เลย
Cassandra, you pushed yourself too far.
และสุดท้ายเมื่อเราทำการกำจัดเหล่าลูกๆของเดมิเทรสจนหมดแล้ว Lady Dimitrescu ก็จะโมโหถึงขั้นสุดนะครับ และเมื่อตัวอีธานได้เจอเธอ เธอก็จะพูดว่า
The entire bloodline of House Dimitrescu is done in by the likes of you!
ก็นั่นแหละครับความจริงก็สงสารทั้งลูกๆของเดมิเทรสเหมือนกันนะ แต่ว่าทำไงได้ เราลูกๆมาทำร้ายอีธานก่อน อีธานก็คงจะไม่มีทางเลือก นอกจากต้องฆ่าพวกเธอใช่ไหมล่ะครับ และนี่ก็คือฉากลับหรือว่าฉากพิเศษที่เราสามารถพบเจอได้ในปราสาทเดมิเทรสนะครับ โดยส่วนตัวแล้วในบรรดาสี่บ้านทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดมิเทรส เบเนเวียนโต มอโร และก็ไฮเซนเบิร์ก ผมชอบบ้านนี้มากที่สุดนะครับ คือเราสามารถเดินเล่นได้แล้วก็วนไปวนมาได้อะไรอย่างนี้ แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วผมอยากจะให้มันมีสเกลเท่ากับสถานีตำรวจ อาร์ พี ดี ในภาคสองนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ขนาดนั้น ก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายอยู่ แต่ว่าก็ต้องเข้าใจด้วยว่าตัวอีธานวินเทอร์สเนี่ยเขามาหาลูกนะครับ เขาไม่ได้มาเดินเล่น ฉะนั้นก็ต้องรวบรัดอะไรแบบนี้แหละ และทั้งหมดทั้งมวลของคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้ครับ สุดท้ายนี้เดี๋ยวเราไปดูฉากการตายลับ เมื่อ Lady Dimitrescu ทำการตัดหัวเรากันครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ บ๊ายบายครับผม
Off with your head! It's too late to turn back. Apologize with your life!